You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเคลียร์ superstar challenge ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ภารกิจของเราคือจบให้ได้ 2 ประตูครับ ทำให้ได้ 2 ประตูใน 1 แมตช์นะครับ เจอโอลิมปิกมาร์เซย์ครับ ผมไม่รู้จักเลยนักเตะของมาร์เซย์นะครับ วันนี้จัด full team ตำนานครับ นำโดยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองซิโก้ของเราครับ ตำนานทีมชาติไทย หนึ่งเดียวในตำนานที่เป็นนักเตะ Legendary ไม่ใช่สิ <laughs> เป็นนักเตะ Legend ใน PES 2021 นะครับ และมีข่าวว่าตอนนี้มีไฟล์ของเกียรติศักดิ์เป็น Legendary Magic Moment Star นะครับ ผมว่าชื่อมันยาวไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าขอบฝั่ง mobile เราเปิดนะครับ มาครับ ตอนนี้มาดูทีมของเราก่อน หัวเขียวหมดเลย คือวินคนเดียวที่เป็นแนวนอน 4-3-3 ของมักเซครับ ของเราเป็น 4-2-3-1 ครับ มี 3 มิดฟิลด์ตัวรุก แล้วก็สนับสนุนด้วยเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ยืนหน้าเป้านะครับ เกียรติศักดิ์ใช้ยากครับทุกคน ผมลองมาประมาณ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
4-5 แมตช์เนาะ แล้ว ก็ เขาเป็นนักเตะร่างเล็ก
Doesn't get a whole lot better than this.
การเลี้ยงบอล แล้วก็การ
The conditions are utopian.
ควบคุมบอลอะไรค่อนข้างยากเข้าปะทะ
The sky is blue
ก็ โดนนะครับ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มา
Truly, this is pristine,
บอลอยู่ที่โรนัลโญ่ครับ
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
หมุนหนึ่งรอบ แล้วก็ออกซ้ายครับ ที่คา ร์ลอส คืนให้สโค ครับ สโคติดโอ้
They know it means so much, and they
ติดนิดนึง
also experience between them a great sense of privilege
จะหลบแล้วก็
at being able
อะไรอะ ยิงไกลสักหน่อยสโค
to attend this most special of games.
ยิงไก ลเข้าบ่อยนะสโคอยากได้เป็น
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
ไอคอนเนาะ ไม่มีครับ ไม่ออกมาเลยมาครั้งเดียวแล้วก็หาย ไปเลย
It really does have a very special...
ถ้าจะไม่ผิดนะซิโก้พลิกลูกนี้แล้วยิงครับลูกนี้เรียบร้อย 1-0 ครับพี่น้อง มาขอท่าดีใจหน่อยขอท่าดีใจหน่อยไม่เห็นนานแล้ว
Beautifully dispatched. There was no reaching that.
ดูครับอีกที ครับ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
เป็น ร่างเล็กนะครับแล้วก็ บังแล้วก็ยิงครับ บังพลิกยิง
that was a good example.
ถ้าให้เลี้ยงบอลนี่คงไปไม่ไหว
Great contact, and the keeper had very little chance.
สวยๆครับจัดเลยดอกแรก นี่ขอหน่อยขอหน่อยนี่ครับโอเคโอ้เสียดายไม่ได้ใส่เบอร์ 13 เนาะมาครับลุยต่อ
Deadlock broken.
10 นาทีแรก
It's 1-0.
กิติศักดิ์ซัดไปแล้วครับ
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from Here on.
1-0 บอลอยู่ฝั่งเขาครับมักเซยออกบอลตรงกลางครับ
Hoists it forward.
โยนมาเข้าฝั่งซ้าย
Gerson.
ผมไม่รู้จักเลย
Ball's out on the left now.
ยิงริมเส้นครับจะโยนไหมโยนลูกนี้ตัดได้
Whipped in.
ครับแคมเบลอะไรครับ
That looks a foul.
อะไร
Yep, referee's given it.
ฟาวหรือเปล่า อะไรกันครับอะไรกันครับคา
Well, that looks like a final warning.
ฟู
Still no card.
ฟาวเหรอ คาฟูไปทำอะไรเขาอ่ะ เข้าปะทะ นิดเดียวเอง มา ปายึด วาง
Has a pop!
เข้าไปข้างในโอ้โหชนเสาโอ้โหเกือบโดนเกือบโดน คาฟูเคลียร์ก่อน
And that has been cleared.
ยังไม่พ้นครับ ยังไม่พ้นยังไม่พ้น ระวังโดนชิง
Cut out in the nick of time.
สโคเก็บบอลได้ครับออกที่คาฟูคาฟูไปยืนฝั่งซ้ายแล้วทุกคน โรนัลโญ่ครับพักบอลแล้วก็
Rijkaard. There has been just the early goal here, and it's 1-0.
ถึงจังหวะนิด นึงครับมาราโดน่า วน มาที่โรนัลโญ่ครับแทงให้กิติศักดิ์ กิติศักดิ์โอนหานี่ไงครับครองบอลไม่ได้เลยครับครองบอลโดนปะทะแล้วก็เสร็จ
All the way back, and they start again.
เลยครับโดนแย่งบอล บอลเป็นของเขาครับ ออกไปทางฝั่งขวา
Under.
ไปแล้ววันทู
Under looking to get on the end of this.
ขึ้นฝั่งขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าเฮ้ยเสียบเลยครับจานโอ้โห
Guendouzi. Under provides an outlet.
เฮ้ยโยนโยน ดึงกลับหนึ่งรอบ จะเข้าในจะเข้าในใจแล้วโดนปะทะโดยโรนัลโญ่ครับ เสียจังหวะนิดนึงแล้วก็เสียบสิครับสโคโอ้โหเกือบโดนเฮ้ย มาแล้วนะครับเก็บบอลได้วางเลยครับเกียรติศักดิ์เสนามังแตะบอลได้โอ้โห จานอะไรเนี่ยยกเท้าสูงหรือเปล่า
And it's played forward. Questions were asked,
เปลี่ยนแล้วครับ
and he's given the answers.
เคเมลครับ ไปที่เบคเกนบาวเออร์ออกขวาให้คาฟูครับ คาฟูเข้ากลาง
Rijkaard.
ไปไลกัดสโค
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
ชิงกับโร นัลโยครับพลิกนิด นึงคืนให้สโคครับสโคนาน ซิโก้ครับแทงให้สโคโอ้โหติดครับ
Guendouzi goes looking.
ยัง โดนตัดบอลได้ครับลูกนี้
Plays a clever pass.
วางแล้ววางแล้ว เคเมลครับเก็บบอลได้
He acknowledges that he should have come up with something better there.
หมุน หาเหลี่ยมนิดนึง
Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was appreciated.
ออกที่ คาฟูใหม่ ครับ ไปครับเจาะลงกลางออกซ้ายครับสโคไปแล้ว
And it's Zico.
ซิโก้ ซิโก้ถึงจังหวะนิดนึงแล้วก็ หมดเวลา
That is going to be the final action of the first half.
1-0 จากเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ ทุกคน
There we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half.
ไปต่อ กันที่ครึ่งหลังครับ ยิงครั้งเดียวจากเกียรติ ศักดิ์
Only been that one goal.
และเข้ากรอบและเป็นประตู ครับ
Very, very tight.
โอ้โห ทั้ง ครึ่งยิงครั้งเดียวเห
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
รอโห โคตรตึงอ่ะ ไป ลุยครับ
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
บอลเป็นของมาร์เซย์ บาเยิร์นออกไปแล้ว
Leading 1-0 at the break.
We're promptly into the second 45 minutes.
มาครับบอลอยู่ที่ เกียรติศักดิ์ครับ
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
พลิก ดึงนิด นึงแล้วก็ ไปที่ มาโดน่าครับ คืนมาที่เกียรติ ศักดิ์ วนหาครับหาตัวจ่าย
They could even try to spoil it from here, we'll see.
สโคอ ยู่ขวา มาครับซิโก้คืนให้สโคครับสโค ออกซ้ายครับ
Roberto Carlos.
ให้คาร์ลอส คาร์ลอสไป ที่ซิโก้แล้วพลิก
And here's Zico.
จะ
Gets the better of his man.
ยิงสักหน่อยยิงติดแล้วก็เรียบร้อยครับ
He's gone for it!
จบภารกิจครับ ผ่านแล้วทุกคน
There's the goal they've been looking for.
แค่ยิงให้2 ลูกครับ หลังจากนั้นก็
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
แพ้ก็ได้ชนะก็ได้ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่เล่นให้ชนะดีกว่าเนาะ 2-0 ครับ เรียบร้อยภารกิจของเราแค่นี้ครับ ทำได้ก็จบครับ กระชากแล้วก็ยิงครับลูกนี้ แฉลบ มากับดวงมากับดวง ไปลุยต่อนาที ที่
So the lead now is 2.
54 ครับ
That second goal has such a polarising effect on prospective moods.
ได้ ประตูที่ 2 สำหรับผู้ เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่นะ
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other
ครับ ถ้าจะ บีบ ถ้าจะ pressing กับ บอท
will fancy their chances of turning 2 into 3.
ก็ ให้ไล่ ทีละตัวเนาะ ไม่ต้องไล่ทีละ2ครับ
Tried to play it through.
ถ้าจังหวะ
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
ที่ มัน ลงตัวหน่อยๆก็ ใกล้หน้าประตูของเราอ่ะค่อยกลับไปไล่
Now it's Maradona.
สองตัวนะครับเนาะ มาครับลูกนี้คาฟู
A buccaneering run from the defender.
เติมเข้า มาแล้วเปิดโมงเกมมิ่งซะหน่อยซิโก้ขึ้นไม่ถึง
Cleared away.
<laughs> ตัวเล็กครับ บอลเป็นของเขา เบนฟิก้า อะไรอะเบนฟิก้า เฉย
Plays it over to the other flank.
โอลิมปิกมาร์เซย
Scholes does well to read it and intercepts.
บอลอยู่ที่ซิโก้ครับ ไป ฝากให้โรนัลโญ่ครับพลิกแล้วแทงให้
And it's Rijkaard.
อากา ศวนหาจังหวะนิดนึง ดึงจังหวะแล้วก็ให้เกียรติศักดิ์เปิ้ลให้ มาโรน่าครับขึ้นหลังโอ้เสียบอลครับลูก
Maradona
นี้
really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
เสียบอลครับ มาบอลของเขา ไล่ทีละตัวครับทุกคน ไล่ทีละตัวถ้าอยู่ในแดนของเราหรือหน้าประตูค่อยบี้นะครับค่อยบี้ทีละสอง ผมเล่นประมาณนี้ครับเทคนิคของผม
Under
แต่มันก็
can't get the better of his opposite number.
บางครั้งก็ไม่ค่อยได้ ผลนะ ดูจังหวะเป็นหลักนะครับ นานเสียสมาธิละสโคครับได้บอลลูกนี้พลิกหมุนเฮ้ยเสียบอลเสียบอล
Played out to the right.
มาละจะโดนไหมจะโดนไหม นี่ บีบสองครับ
Gets it back.
อะไร กัน
Under has got himself a free kick.
โอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่บีบทีละสอง นี่แซนด์วิชโดนศอกแคมเบลเข้าไป <laughs> มาครับขอเปลี่ยนตัวหน่อยเนาะ นาทีที่เกือบ80แล้ว เจอราดฟิตเอาเจอราดไปที่แฟงรายการแล้วกัน เราไม่ต้องการเกมรับครับ เราต้องการ entertain <laughs> เก็บบอลดีกว่าเนาะตัวโฮเกม hole player ครับ อินเนสตา แมวละจรัส อินเนสตานะครับ hole player ครับอินเนสตา น่าจะนะถ้าจำไม่ผิด กับเดนิสลอครับประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ไปครับลุย ตัวรับออก เติมตัวของบอลแล้วก็
Under.
เปลี่ยนตัวลุกหนึ่งตัวเกียรติศักดิ์ออกไปแล้วนะครับ ยิงหนึ่งประตูครับ
The referee's awarded a free kick.
อะไรฮะ
Some players have clearly taken issue here, and things are threatening to boil over. Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then.
นี่ ถ้าเป็นตัวจริงคงจะ เตะวางขาไปแล้ว นี่ครับ ปั่นด้วยซ้ายติดบล็อกครับลูกนี้ เบเกนบาวเออร์ครับกระชากไปเลยกระชากไปเลยกระชากไปเลย ดึงจังหวะนี้นึง เฮ้ยโดนอย่างบอลเฮ้ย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 เสียบครับ
Gerson.
เสียบสิครับนี่โดนแซนด์วิชครับนี่สโคพาหนีไปแล้ว โอเคครับบาวเออร์แทง
And it's Iniesta.
เนสตาครับได้บอลครั้งแรกครับ ซิ โก้
Zico, a scorer already in the game.
เห็นแล้ว เดนิสลอครับ
That's sprayed out wide.
ทำทางดีนะทุกคนขึ้นมา4ตัวครับเปิดมงได้ไหม ดึงจังหวะนี้นึงโอ้โหจาน
Good. He's pulled him up for that challenge.
มาครับมา
And he is going into that little black book.
ครับขออีกลูกขออีก ลูก ได้ไหม นี่ นี่โดนศอกเขาให้
Maradona considers his options.
มาโดน่าไม่เอาอะ
Peter, the keeper knows that even if his wall is perfect, it doesn't serve as any guarantee here.
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเอาใครคาร์ลอสนี่ เนาะ เอาคาร์ลอสดีกว่าครับ ลองใส่ก้อยดู ยังมีกำลังขาอยู่ไหมคาร์ลอส ยังใช้ได้ยังใช้ได้ หมุนนิดนึงหมุนนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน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  โอเคนะ ลองดูครับ ได้ไหมได้ไหมยิงลูกนี้แบบโอ
We all love a triumph, Peter, but the wiser choice would have been ball into box.
้เข้ากลางประตูครับทุก คน โอ้ น่าจะได้เท่านี้ครับสองลูกจบภารกิจได้นะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หมุนครับ
Battles to win it back. Fourth official showing that there will be 3 minutes of added time.
นี่ครับเสียบครับ <laughs> เสียบครับ แกล้งบท
The referee
<laughs> โอเคครับทุกคน
The manager heads down the tunnel, swathed in satisfaction.
อาจจะไม่มันเท่า กับ หลายๆช่องที่เขาเล่นกันนะครับก็
Carried out his instructions to the word,
วันนี้
and they have got their win.
พอหอมปากหอมคอ เนาะ
Your thoughts on today's game then, Jim?
ทำภารกิจให้ จบเท่านั้นเองครับ
Yeah, we knew there was a sizable gap in the quality of both squads, and the story was told in
แล้วก็นี่ครับ กิติศักดิ์เสนาเมือง ครับ Man of the Match ของเราวัน นี้ครับ
predictable fashion.
7.5 คะแนน
Well, that's it from Us. Many thanks go to Jim Beglin,
ขอบคุณทุก คนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ
and goodbye from us.
หลายๆครั้งช่วงนี้ยอดวิวหายครับ ก็เช่นกันผมก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าทางช่องจะไปต่อได้ไหมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูทุกคลิป ขอบคุณสำหรับคนที่ดูทุกคลิปนะครับ แล้วก็ดูจนจบคลิป ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆวิวครับ ช่วงนี้เปสเอาไอคอนเก่าๆมาให้เราเปิดหลายๆคนก็มีกันหมดแล้วนะครับ ผมก็เข้าใจ ผมก็มีหมดแล้ว ก็เลยนั่นแหละครับ รอว่าแพ็คหน้าจะมีไอคอนตัวที่เราต้องการมาเปิดไหม ก็ลุ้นกันต่อไปครับ เล่นกันเพื่อความสนุก มา รอบนี้เรามารับการ์ดฟรีแล้วก็เปิดตำนานกันครับ ไป ตำนานทั้งหมด ก็เยอะอยู่นะ หลายๆ ส่วนมากก็จะมีกันหมดแล้วเนาะ ขอแค่ไม่ซ้ำครับทุกคน เนาะ ขอแค่ไม่ซ้ำครับ เดี๋ยวนะ ผมบาติสตูต้านี่ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่า บางคนก็ไม่มีนะ บางคนนะครับ แต่ส่วนมากก็จะมีหมดแล้วครับ แล้วก็ตอติหรือเปล่าร่างนี้ บาติสตูต้านี่แหละครับ ผมยังไม่แน่ใจอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเนาะ อ่ะ กดไปนะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำครับ ใครก็ได้ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับ กดบาติสแล้วกันเนาะ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ตัวอื่นก็แล้วไป ขอแค่ไม่ซ้ำครับ ไป เพียง มาครับ ไม่ซ้ำแน่ๆ <laughs> ขอแค่ไม่ซ้ำครับ เท้าขวา มาละ ผิวขาว เฮ้ย ญี่ปุ่นเหรอ นากามุระ ไหม นากามุระครับ ไม่ซ้ำทุกคน นี่ ไม่ซ้ำครับ ไม่ซ้ำ มีจุดเครื่องหมายสีฟ้าบนหน้าชื่อ ตรงหน้าชื่อของนักเตะนะครับ ไม่ซ้ำ โอเค ถือว่าไม่มีปัญหาครับ รอบนี้ ขอบคุณครับทุกคน ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บาย
Pushing a train, I never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take